สวัสดีครับ พบกับผมช่องเรื่อยเปื่อย Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้สั่งของออนไลน์จากแอป Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าผมสั่งอะไรครับ มาดูกันเลยครับ ของมาจาก Shopee Shopee มีโค้ดส่งฟรีนะครับ มีส่วนลดด้วยครับ อันนี้ผมสั่งอะไหล่รถ อะไหล่รถมอไซค์นะครับ เป็นอะไหล่เดิม เปลี่ยนแทนของเดิมนะครับ ที่เสียนะครับ ที่หมดอายุการใช้งานนะครับ โอ้ อะไรเนาะเนี่ยมีแต่กล่องเปล่า อ้าว อะไรวะ ทำไมมีกล่องเปล่านะ ของตรงไหนวะ อ๋อ ของอยู่นี่มันหลุดจากกล่องนะครับ อืม นี่ก็คือ คลัตช์ คลัตช์ ยามาฮ่า มีโอครับ ตัวเก่า มีโอร้อยสิบห้าตัวเก่าครับ เป็นคลัตช์ คลัตช์หลัง อันเก่านี้มันหมดแล้วก็เลยซื้อมาเปลี่ยนแทนใหม่ครับ คลัตช์ คลัตช์ โอ้ อะไรนะติดกันนะ ติดกาวแน่นเลย โอ้โห ขาดไปแล้วชิ้นหนึ่ง มีอะไรอีก อ๋อ ฝาครอบใบพัด เป็นฝาครอบใบพัดนะครับ อืม ฝาครอบใบพัด มีโอ ตัวแรกครับ เป็นฝาครอบเดิมนะครับ สีดำ สีเดิมๆนะครับ สองชิ้น แล้วก็ ปั๊ม ปั๊มเดิม ปั๊มบน ปั๊มบน อันนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับ ปั๊มบน สามชิ้น ก็ เหล็ก เหล็กยึดท่อเดิม ของมิโอ อันนี้เป็นเดิมๆนะครับ ยามาฮ่า นะครับ เดิมครับ แทนของเดิมครับผม ที่ชำรุดพังครับ ก็สายพานครับ สายพานมีโอ ครับสายพาน ห้า วี วี สายพาน อันเก่าจะขาดแล้วครับก็เลยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนยกชุดไปเลย อ๋ออันนี้มือเบรกแล้วก็มือเบรก มือเบรกซ้าย ข้างซ้ายครับเดิมๆครับสีดำ หนึ่งอัน ก็ อะไร สายเบรกหลัง เดิมๆครับ ของที่ติดรถมันขาดก็เลยต้องเปลี่ยนใหม่ครับเนี่ยสายเบรกหลังของมีโอตัวเก่าครับ ครับผม สายเบรกหลังครับ อืม มันมี อะไรอีกนะ เป็นมีประเก็น มีประเก็น แข็ง แข็งครอบสายพานนะครับ ใช้ได้ทั้ง มีโอ นูโว ฟีโน่ เป็นประเก็นชุดใหญ่ครับ ได้ครบชุดเลยครับผม ประเก็นชุดใหญ่ครับ ครบสั่ง ไม่สั่งมาจาก Shopee นะครับแอป Shopee ออนไลน์ครับผม ก็มี ส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีด้วยครับใน Shopee ก็ โค้ดส่งฟรีก็เขาจะแจก Shopee เขาจะแจกทุก ทุกเที่ยงคืนนะครับ ถ้าเรารีบเก็บแล้วก็ รีบใช้ก็ยังทันครับถ้าเราช้าก็จะหมดก่อนนะครับ ที่ครับผมสั่งมา โอเค หลายชิ้นหลายอย่างนะครับ สั่งมาก็ถูกครับ ของก็ตรงครบตามที่สั่งครับ ครบทุกอย่างครับ ตามที่เราสั่งนะครับที่เราเลือกเลยครับ สั่งมาจาก Shopee ครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครถูกใจคลิปวิดีโอนี้ก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ต่อไปด้วยนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ